รูปแบบการจัดงาน สร้างสรรค์เมืองคาวบอยขึ้นมาในลักษณะที่เป็นเมืองที่อยู่ในความสนุกสนาน มีบรรยากาศกลิ่นอายของงานเฉลิมฉลอง โดยเนรมิตพื้นที่บริเวณลานย่าโมเป็นเมืองคาวบอย ให้เป็นที่ชุมนุมของเหล่าคาวบอยในวันสำคัญ ซึ่งเป็นวันแถลงข่าวก่อนที่จะเริ่มงานเทศกาลอาหารปิ้งย่างครั้งที่ 4 เทศกาลที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมา บริเวณหน้างาน ตื่นตาตื่นใจกับเต็นท์ Cowboy Town แหล่งชุมนุมของกลุ่มคาวบอยในแบบเท็กซัสสไตล์ และ Redskin Village หมู่บ้านอินเดียนแดงที่สวยงามสะดุดตา ใช้เป็นแหล่งเสบียงสำหรับแจกอาหารและเครื่องดื่มก่อนเข้าสู่งาน เสริมความรู้สึกเสมือนได้ย้อนยุคเข้าไปสู่เมืองคาวบอย กับซุ้มประตูทางเข้าเมืองในสไตล์ตะวันตก พร้อมการต้อนรับอย่างสง่างาม จากคาวบอยและม้าพาหนะคู่ใจ ภายในบริเวณงาน ตกแต่งเวทีเป็นซาลูนของคาวบอย พร้อมเพิ่มความรู้สึกเสมือนจริงด้วยฉากหลังหุบเขาแกรนด์แคนยอน และจอ VTR ที่ถูกตกแต่งในแบบฉบับของคาวบอย ใช้สำหรับรับชมภาพยนตร์ในแบบฉบับเวสเทิร์น รวมไปถึงการถ่ายทอดความสนุกกิจกรรมต่างๆของงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ ล้อมรอบบริเวณงานด้วยรั้วไม้ สื่อถึงความเป็นเมืองในแบบฉบับตะวันตกอย่างแท้จริง ไฮไลท์ The Longest BBQ Show จำลองส่วนหนึ่งของการทำบาร์บีคิวที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ให้ได้ชมและชิมกันอย่างจุใจ เรียกน้ำย่อยก่อนวันงาน อลังการการเปิดตัว Meat Loaf the Cat คาวบอยผู้รักษากฎและเปี่ยมไปด้วยน้ำใจ Rex Loli Panda คาวบอยผู้รักสันโดษและเต็มไปด้วยปริศนา เอริกาโน Indian Cat สาวน้อยอินเดียนแดง ผู้รักความสงบและความยุติธรรม สามมัสคอตประจำงานที่จะมาสร้างความสนุกสนานตระการตา ทั้งหมดนี้ในงานแถลงข่าว เทศกาลอาหารปิ้งย่างครั้งที่ 4 BBQ Festival at Korat บริษัท 6889 Advertising and Entertainment หวังเป็นอย่างยิ่งว่า แนวคิด รูปแบบการจัดงานแถลงข่าวเทศกาลอาหารย่างครั้งที่ 4 โดยหอการค้าจังหวัดนครราชสีมา แนวคิดการเฉลิมฉลองในเมืองคาวบอย ผสมผสานกับโชว์ต่างๆ เพื่อให้สื่อมวลชนช่วยเผยแพร่ข่าว และดึงดูดความสนใจจากชาวโคราช และผู้คนที่สัญจรผ่านไปมา จะทำให้เกิดความแปลกใหม่ ยิ่งใหญ่ และเป็นการปูทางสู่เทศกาลอาหารปิ้งย่างครั้งที่ 4 อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งนี้รูปแบบงาน การจัดงานสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามงบประมาณในการจัดงาน ขอได้รับความขอบคุณจากบริษัท 6889 Advertising and Entertainment มาณโอกาสนี้